วันนี้นะครับเราจะมาตามล่าเจ้า Candyman กันครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมากตัวมันยิ้มแบบตัวสีดำทั้งตัวและตัวมันยิ้มแบบยิ้มแบบฟันเหยินฟันยิ้มฟันหยิงๆวันนี้นะครับผมกับคุณนิวเราจะมาตามล่ามันนะครับผมโดยที่จะทำการเชิญด้วยเทียนสีเหลืองนะครับ
ใช่เหรอ
แล้วก็เจ้าไอซ์นั่นเองนะฮะ
ใช่ ลงไปเลยไหม
ไปลงไปเลย เนี่ยคือ seed เราใส่นะใส่ seed นี้ปุ๊บมันก็จะโผล่มาหลังคาบ้านแบบนี้แหละ เฮ้ยเลือดลดแมวทำลาย
เลือดไม่ลดนะ
โอ้สูงเกินอ่ะ
ทำลายกระจก
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้โหโอ้โหไม่ไม่ลดไม่ลดไม่ลดป้าเสียมึงดิ
ไม่ลด
ดูเลือดผมดิสาม
เมื่อผมเต็มไหม
จริงด้วยแต่ว่าต้องตีกลับเพื่อสุขภาพที่ดี เข้าไปดิเดี๋ยวกูเข้าไปไม่ได้
อะไร
เฮ้ยตีหน่อยดิตีนี่ตีนี่ โอเคไป
ไปเลย
ซึ่งอันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยห้องเตียงนอนเตียงนอนปลอมๆนอนไม่ได้แล้วทำทำทำอะไรเนี่ย
ก็เอาไอ้คนแก่นั่นมา มาทำเตียง
รู้สึกว่าเราจะเชิญตรงห้องอ่ะหาห้องดินี่ไงตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหนอ่ะ
หามาสักห้องนึง
นี่ไง ห้องเนี้ยว่างนี่
ไหน
นี่
ให้เป็นห้องนอนมันจะมีเตียงอยู่
เอาห้องนอนอ่ะ
ไม่ได้นี่มาที่ผมนี่เดี๋ยวดูทางนู้นก่อน
นี่ไง
ตรงนี้ไม่มีห้องสมุดต้องข้างล่างข้างบนนี่แหละ ก็ไปดูข้างล่างดีกว่า
ด้านล่าง ไปดูด้านล่าง เอ้ย ทำไมเป็นรูปหน้าเนี่ย
คือมันต้องแบบอยู่สองห้องนะฮะ จริงๆข้างบนก็ได้แต่ว่าผมดูข้างล่างก่อนมันมีข้างล่างเผื่อมันอาจมีข้างล่าง
อุ้ย มีห้องใต้ดินด้วย
ไหน
อ๋อ
ไม่มีไม่มีอยู่ข้างบนห้องอ่ะอยู่ข้างบนหมดแหละ
มี
ไม่มีมันต้องอัญเชิญข้างบน
ใช่เหรอ
มาเร็ว เพราะว่าห้องนี้มันจะมีอยู่ที่ที่หนึ่งนะฮะถ้าไม่มีมันไม่มีเลย
ไปทางนั้นละ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวท่านผู้ชมนะอาจจะ ไม่โผล่มาหรอกนะ คงไม่โผล่เพราะเราไม่ได้อัญเชิญไงนี่เอาห้องนี้เลยห้องนี้ใครก็ได้ห้องนี้สักคนหนึ่งไปห้องนี้เดี๋ยวผมจะสอนก่อนนะอัญเชิญยังไง ก็คือตีนี่ออกก่อน
อืม
ตีนี่ออกก่อน เฮ้ยอย่าตีอย่าตี
เอาเหรอ
ผมตีคนเดียวพอผมแค่พูดเฉยๆแล้วคุณดูนะวางเทียนนะหนึ่ง
อ้าว
สอง สามแล้วก็ตรงนี้หนึ่ง สองจากนั้นก็ ให้เราวางรูปนะฮะ มีไฟไหม
ไม่มี
ผมมืดมากเลยท่านผู้ชมถ้ามีไฟแบบเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไอ้นี่หน่อย ขอจุดเทียนตรงนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยวจุดเฉยๆโอเคมันมืดอ่ะโอ้โหไม่เห็นว่ะประมาณนี้ท่านผู้ชมติดรูปไว้นะ แล้วจากนั้นแล้วก็ให้เราเอากระดาษคำว่า Candyman เนี่ย ใส่เข้าไปนะฮะ อ้าวกูติดรูปยังวะเนี่ย
ยังไม่ติด
แป๊บหนึ่ง เออมันวางรูปไม่ได้เหรออ๋อนี่วางได้ไอ้ตรงนี้ต้องต้องอันนี้ออกก่อนโทษทีท่านผู้ชมเอาขนแกะอันนี้ออกก่อนนะแล้วก็วางรูป ว่าถ้ามันวางไม่ติด เอาใหม่นะ จึ๊บแล้วก็ใส่คำว่า Candyman เข้าไปนี่เห็นไหมมันก็จะได้ประมาณนี้ โอเคไหมคุณนิวทำเป็นไหม
โอเค
ดูก่อนดูก่อนนี่นี่ดูแบบก่อนเห็นไหม ก็คือคุณต้องยืนตรงนี้นะ
โอเค
ดูนี้แล้วก็ดูคำว่า Candyman แล้วก็หันไปมาดูที่มันจะมีตัวอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเราจะจุดไฟพร้อมกันจุดเทียนพร้อมกันอ่ะอ่ะเข้าใจใช่ไหม อันนี้ผมทำคุณคุณนิวแล้วนะ
โอเคตรงนี้
โอเคอยู่นี่นะ
จุดเลยไหม จุดเลยไหม
อย่าเพิ่งจุดก่อนบอกให้จุดพร้อมกันโอเคไหม
โอเค
เออสื่อสารรู้เรื่องหน่อยดี โอเค ไอเดี๋ยวผมไปหาอีกห้องนะอยู่นั่นนะ ไม่ต้องกลัวหรอกถ้าเจออะไรก็ตายไปเลย
โอเค โอเค
ห้องนี้ไม่ได้เดี๋ยว โอ้ห้องนี้ก็ไม่ได้มันต้องมีสองห้องดิถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวขอไปดูข้างล่างก่อนอยู่นั่นไหม
ก็ตรงนี้ไง
ไม่ได้ จะออกมาทำไมเนี่ย เฮ้ยอย่าจุดดิแล้วไปจุดไฟทำไมโอ้เอ้ยคลิปนี้เราจะมาตามล่ามันอย่าไปเผาบ้านดิเดี๋ยวก็ค้างหมดแหละขำอะไรคุณคิดว่ามันตลกหรือไงวะ
โอเคโอเค
ก็จริงจังอยู่เนี่ยซีเรียสอยู่เนี่ยโอ้ทำเป็นเล่นไปได้นะ ไม่มีว่ะ
ด้านบนด้านล่างมีมั้ย
ไม่มีในเดินดูแล้ว เราต้องหาห้องแบบของคุณนิวมันจะมีอยู่สองห้องผมจะไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็ จึ๊บอ่า แล้วก็เอากระดาษที่เขียนคำว่า นี่ครับผม Candyman ใส่เข้าไป ไป
หมดเลยเหรอ
อยู่ไหนน่ะ
อยู่ตรงห้องก่อน
ไปมาใช่ไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวเราต้องการจุดกันนะฮะโอเคผมนับหนึ่งถึงสามนะจุดเลยนะ จุดที่ร้านนะ
โอเค
หนึ่งสองสามจุดช้าๆไม่ต้องเรง
สาม หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องกด โอ้ยผมจุดไม่ได้โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ค้างท่านผู้ชม
เอา
อุ้ยอะไรเนี่ยแป๊บนึง โทรศัพท์ค้างอ่ะโอ้อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย ท่านผู้ชมอาจจะเห็นเป็นแบบคลิปปกติแต่ว่าผมเนี่ยไม่สามารถกดเดินติดได้นะฮะ โอ้ยแย่มากโอ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอตัดก่อนท่านผู้ชมว่ามันมันค้างอ่ะเหมือนกูโดนเล่นแล้วแบบแม่กูทำอัญเชิญอ่ะโอเคได้แล้ว
เดตตี้เซ็ตจอแล้ว
โอเคหนึ่งสองจุดเลย
จุดเลย
หนึ่งครับผมผมจุดอันที่หนึ่งแล้ว
จานที่สามนะ
อันที่สอง
สาม
โอเคจุดไปเถอะ
สี่
อันสุดท้ายบอกจุดพร้อมกัน หนึ่งสองสามปุ๊บ
สองสาม จุดแล้ว
โอเคอยู่ตรงนั้นมาห้ามออกจากไอ เทียนนะ
โอเค
โอเคแล้วก็ให้เราเนี่ยนี่ดูป้ายไว้ดูคำว่า Candyman ให้ดูป้ายแบบนี้ไว้ดูป้ายไว้
ใน
ห้ามเลื่อนไปมานะฮะ
ในเอนตี้แมนมันไม่มีอ่ะมันไม่เขียนนะ
มัน มันมันจะมันจะโผล่มาสักแป๊บนึงแต่ผมก็ไม่แน่ใจเลยว่าเพราะว่าคลิปที่เขาเล่นฝรั่งเนี่ยมันจะทำแบบนี้ทำวิธีการเชิญแบบนี้แหละแล้วก็ให้เราเนี่ยรอสักแป๊บหนึ่ง
ได้เหรอ
อืม โอเคตอนนี้สามารถหันได้แล้วนะรู้สึกว่าหันดูได้แต่ห้ามออกจากตรงเทียนนะ ห้ามออกจากเทียนเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่จริงจังนะเว้ย
โอเค โอเค
โอเคตอนนี้เริ่มจะดึกแล้วท่านผู้ชมนะ ผมคิดว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ย
ดึก ดึก เออ
ให้ เราเนี่ยสามารถเดินไปสำรวจบ้านที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่า
เดินได้เลยเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้ยังไม่มืดก็รอสักแป๊บนะให้มันมืดก่อน เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมึงได้ยินไหมมึงได้ยินนะอย่าขยับนะ ผมได้ยินเสียงคนเดินว่ะในบ้านอ่ะได้ยินไหมมึงฟังฟังฟังมึงเอามึงเอาโทรศัพท์เนี่ยแหนบข้างหูเลยแล้วมึงฟังนี่มึงไม่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินนะ ปิดเสียงไว้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กูไม่ได้ปิดกูเปิดไว้แต่กูเปิดเบา
ไม่ได้ยินเลย รู้ฝ่ายหรือเปล่า
เฮ้ยหรือว่าผมหูฝาดวะไม่แน่ใจแต่ผมได้ยินเสียงคนเดินมันเป็น แบบเหมือนเราวิ่งอ่ะพอเราวิ่งเดินมันบล็อกใช่ไหมมันจะเป็นเสียงบล็อกเดินเดินอ่ะ
เออ
มึง
ใช่เหรอ
หันหันดูดิที่คุณนิวอ่ะไม่โคตรน่ากลัวผมโชคดีไงอยู่ตรงนี้สลับที่กันไหมล่ะ
อ้าววะ ได้เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันมืดสินี่กันโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวประมาณนี้ได้ยังวะ
คนจ้าคนนี้ที่คนต้อง
เดี๋ยวผมจำไม่ได้โอเคได้จะได้ละหนึ่งสองสามสลับที่กัน
สลับทำไม
โอเค แล้วทำไมเทียนดับเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหนู้นมาจุดมาใหม่อีกโอ้โหทำอะไรเนี่ยดูดิท่านผู้ชมโอ้โหไม่จริงจังเลยอ่ะ
มันดับเองอ่ะ
โอเคโอเค เฮ้ยเทียนดับเหรอ
อ่า
ถ้าตอนแรกมึงจุดแล้วมันดับแสดงว่า แสดงว่ามันมาแล้วแน่เลยว่ะท่านผู้ชม
ใช่เหรอ
ใช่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  โอเคจังหวะนี้เราก็ต้องรอดูนะฮะว่าจะมี
มีอะไรโผล่มาหรือเปล่า อ้าวออกได้แล้วหรือเปล่ามันมืดแล้ว ฮะ
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างมันเสียงเหมือนคนเดินนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนงั้นเดี๋ยวเราไปหาเสียงคนเดินกันดีกว่านะฮะ ไปไปแยกแยกกันนะเฮ้ยอย่าแยกดีกว่าผมว่ามันน่ากลัวเกินไปว่ะบ้านมันกว้างมากเอาไง
ยัง แยกกันก็ได้
โอเคแยกกันนะ
ได้เพีย
เดี๋ยวดิเราต้องสำรวจ
ด้านล่างปะ ด้านบนสำรวจมาแล้วไปชั้นล่างสุดเลยหรือเปล่า เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ อะไรอะ อะไร
มันมีคนเดินตามหลังมาแต่ผมไม่เห็นตัวมัน
ใช่เหรอ ใช่เหรอทำไมไม่เห็นอ่ะ
ใช่ โอ้มึงจะเห็นได้ไงมึงอยู่ข้างหน้ากูเราเฮีย
อ้าวเออว่ะ ใช่เหรอไหนวะ
อย่าอย่าไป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  ไปต่อเดินไปต่อเลยห้ามเดินถอยหลังเจออะไรก็หันได้แต่แบบว่าอย่าอย่าเดินไปหามัน
โอเค
เพราะเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงนั้นอาจจะเป็นเสียงของ Candyman หรือเป็นเสียง
มันตัวแบบไหนอ่ะ
อะไร มันตัวดำทั้งตัวแล้วมันยิ้มอ่ะมันเหมือน เอนตี้ผีปีศาจอะไรสักอย่างนี่แหละ
เฮ้ย ลุงตู่
อะไรลุงตู่
มันคือเฮ้ย
ไหนอะไรลุงตู่อะไรตกใจหมด
ไม่เห็นเลยอ่ะ
นั้นไหนพาไปดูหน่อยดิลุงตู่อะไรไม่เข้าใจ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นมันเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรท่านผู้ชมนะ
เฮ้ยมีเตียงนอนด้วย
ไหน
นี่มาดูดิ สองเตียง
อืมห้องเป็นห้องนอน ห้องนอนแบบไม่มีประตูเหรอ
อะไรวะเนี่ยมันคือห้องอะไรวะนะ มาดูดิ
มันเหมือนเป็นห้องอะไรสักอย่างผมไม่รู้เหมือนกันเหมือนเป็นห้องมวยปล้ำหรือเปล่าเนี่ยให้มันต่อสู้
ห้องประหารหรือเปล่า
ไม่ใช่ห้องประหารอะไรอยู่แบบนี้วะ เฮ้ยมันขึ้นไปได้นะข้างบนอ่ะมีบันไดอยู่ด้วยเพิ่งเห็น
เฮ้ยมันขึ้นมานั่งบนเรือเด้อ
ลองขึ้นไปดูดิ มีอะไรไหม
ไม่มีเลยมันขึ้นไปสุดมันลงอย่างเดียว
เออเหมือนขึ้นขึ้นมาดูข้างบนเฉยๆไม่มีอะไร
ไม่มีตัวอะไรเลย
เราต้องสังเกตดูดีๆก่อน มันอาจจะยังไม่มาก็ได้ เดี๋ยวเมื่อกี้เราเดินมาทางไหนแล้วแม่งเดินหลงอะเนี่ย
เนี่ยเดินมาทางนี้
ดูทางกระจกนี่มีไหม
ไม่มีเนาะเดี๋ยวต้นไม้ ลงด้านล่างไป
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ยหนีหนีหนี
เฮ้ย
จะไปหามัน เฮ้ย มันหาไปยังวะ
ไม่รู้อะ ออกไปดูไหม
นั่ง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 อย่าเดินไปตรงๆ ไม่มีแล้วลงมาได้ลงมาได้ไม่มีใครแล้ว
ลงมาลงมาได้ไหม
เออลงมาเลยลงเลย เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
โอเคโอเค ตรงไปเลยตรงไปเลย นี่ห้องอะไรวะเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ห้องอะไรวะ
มันหายไปแล้ว ห้องอะไร
ห้องอะไรเนี่ย มัน
ไม่รู้ห้องอะไร
ห้องอะไรอะ
โอ้ตุ๊กตาตัวใหญ่
เฮ้ยทำไมตุ๊กตาตัวใหญ่ทำไมเป็นรูปหน้าตัวนี้ ไอ้บิ๊กไอ้อันนั้นหรือเปล่าบิ๊กลิ้นเหรอ
นี่นี่มีอะไรโดนขังเนี่ย
ไม่ใช่ อะไรอะ
ปล่อยออกมา
แป๊บนึง เฮ้ยทำไมมันทำไมโดนขังเนี่ย
ไม่รู้อะ
มันทำยาใช่ไหมเนี่ย
ปล่อยออกมาหมดเลย
มันไม่ออกมา
เปิดเปิดเปิดตู้แบบนั้นเดี๋ยวมันออกมาเองอะ
เฮ้ยทำไมมันให้คลิกไว้ด้วยน่ะ มาดูดิ
โอเคนี่เราทำการช่วยเอ่อนางฟ้านะฮะ นี่เห็นไหมออกมาแล้ว
เฮ้ยมันทำอะไรได้วะ
ไม่รู้อะแต่เราปล่อยเขาออกดีกว่าเพื่อความปลอดภัย แล้วไปตีทำไมอะเอ้ยเอาขวานมาอย่าให้อย่าให้อย่าให้ของมานะ
เพื่อ มันได้ของได้ด้วยเหรอ
อืม ให้น่าจะให้เป็นไดมอนด์มันจะดีมากเลย
เฮ้ย
โอเคตอนนี้เราก็ไม่เจออะไรนะ
โอ้ยไฟติด
นี่ก็เป็นห้องขังเราปล่อยออกมาแล้วนะอ้าวทำไมไฟติดอ่ะนะ
เฮ้ยทำไมมันเต็มเหมือนเลยน่ะ นางฟ้าเต็มเหมือนเลย
อันนี้เป็นห้องมีกล่อง
เฮ้ย
นี่เราปล่อยออกมาแล้ว น้องบินแบบเต็มไปหมดเลย
ใช่
ในหีบนี่ไม่มีอะไรนะเหมือนเป็นใส่ไปเฉยๆอะ
กองปลาเปล่าเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยจับใจเลยเฮ้ย
เฮ้ย ช่วยด้วยวะ
เฮ้ยจับใจเลย
เฮ้ยช่วยด้วย
ลองลองลอง
อะไรเนี่ยเราจะสะดุ้งทำไม มันไม่ทำอะไรเลยโอ้